มอเตอร์ไซคันนั้นจอดรถเข้าข้างทาง จอดรถเข้าข้างทาง เห็นมอเตอร์ไซค์ไม่ยอมหยุด ตำรวจจึงต้องบังคับให้รถหยุด คุณเบื่อชีวิตแล้วหรือ กำลังรีบไปเกิดใหม่หรือ ขอโทษครับ คุณไม่รู้หรือว่าห้ามขับมอเตอร์ไซค์บนทางด่วน ในขณะนี้ตำรวจสังเกตเห็นธงที่อยู่ด้านหลังรถของชายคนหนึ่ง แท้จริงแล้วเขากำลังตามหาลูกชายที่ถูกลักพาตัวไปเมื่อหลายปีก่อน คุณต้องการไปไหน เมืองตวนโจว คุณไปผิดทางแล้วนะรู้ไหม พูดจบตำรวจจึงว่าเส้นทางที่ถูกต้องให้เขาไปยังเมืองตวนโจว ชายคนนั้นขอบคุณอย่างตื่นเต้นแล้วเดินทางต่อ เมื่อเขาเอาแผนที่ออกมาอีกครั้ง ก็พบเงิน200หยวนตกออกมาจากข้างใน เขารู้ว่านี่คือเงินที่ตำรวจแอบให้เขา เขาใส่เงินอย่างระมัดระวังเข้ากระเป๋า แล้วค่อยๆเขียนลงในสมุดบันทึก ตำรวจทางด่วน 200 หยวน สมุดเล่มนั้นเต็มไปด้วยบันทึกเกี่ยวกับผู้มีน้ำใจที่ช่วยเหลือเขาในเส้นทางนี้ นี่คือภาพยนตร์เล็กๆที่ออกฉายในปี 2015 ซึ่งหลิวเต๋อหัวเข้าร่วมโดยไม่รับค่าตอบแทน เรื่องราวจริงเกี่ยวกับการตามหาลูกทำให้ประชาชนจีน 1.3 พันล้านคนหลั่งน้ำตา ชายคนนี้ชื่อหลัวเจอหวน 15 ปีที่แล้วเมื่อเขาและภรรยาทำงานไกล ลูกชายของพวกเขาหายตัวไปในขณะที่อยู่กับคุณ